สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ เท่านี้เป็นพระ สมเด็จวัดระฆัง จะร่วมบรรจุกุ วัดบางขุนพรหมครับ ซึ่งดูจากพิมพ์ทรง เส้นซุ้มมีความใหญ่นะครับ ล่ำ เส้นฐานก็ลึกนะครับ หนาล่ำแล้วก็องค์พระก็ มีความล่ำใหญ่ เท่านี้มีสังฆสีด้วยครับ แล้วเนื้อหาก็เป็นเนื้อของวัดระฆัง ตอนนี้กลายเป็นแคลเซียมนะครับ ทั้งองค์ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ดูง่าย คราบขูก็ไม่ค่อยจะมีนะครับองค์นี้ แทบจะไม่มี น่าจะเป็นพระที่อยู่ในโซนที่ ไม่โดนน้ำ ไม่โดนขี้เลน ไม่โดนขี้ฝุ่นนะครับ ด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับ แต่ก็ไม่ชัดมาก เนื่องด้วยบางองค์เขาก็ จะมีขี้ฝุ่นนะครับ นี่ขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะพอปั๊มลงไปเขาก็ ไปติดขี้ฝุ่น พอขี้ฝุ่นหลุดออกเขาก็ ตาปั๊มก็เลย เห็นเห็นไม่เยอะครับ เห็นนิดหน่อย เป็นบางองค์นะครับ บางองค์ก็เห็นเห็นเยอะ เห็นชัด แต่โดยส่วนมากนะครับ ตาปั๊มเขาจะโดน ปูนงอกขึ้นมาครับ เป็นแคลไซต์ ปกคลุมผิวผ้านะครับ จน ตาปั๊มนี่จะลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ เท่านี้เปิดราคานะครับ เปิดราคาที่ ห้าหมื่น บาท ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ห้าหมื่น บาทในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับพระที่ ทันยุคทัน สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ สมัยนี้ แล้วเป็นพระที่ออกจาก วัดบางขุนพรหมและมีตาปั๊มตายางนี่ก็ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาได้ หรือถ้าอยู่ไม่ไกลก็ยินดีนะครับส่งให้ ถึงมือนะครับ แล้วเรามาดูมาหาตา รอยตาปั๊ม นี่ครับตรงนี้มีนะครับ รอยตาปั๊มของวัดบางขุนพรหม ที่ตรงนี้เห็นนะครับ ซึ่งเกิดจาก นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ บางจุดที่ไม่เห็นเพราะว่าปูนเขางอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เห็นครับ ปูนงอกขึ้นมานี่เป็นผลึกแคลไซต์แล้วเนี่ยครับ ปกคลุมผิวพระนะครับตาปั๊มลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ตรงนี้ตาปั๊มลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับแบบนี้กายภาพแบบนี้ เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็กาลเวลา มีใครไปปั๊มอยู่ด้านล่างได้หรอครับ นี่เกิดจากปูนเขางอกขึ้นมาเขางอกลักษณะนี้นะครับ งอกขึ้นมาแล้วเป็นผลึกแคลไซต์ปกคลุมผิวพระ นี่ครับ ปกคลุมผิวพระที่ตาปั๊มเนี่ยครับเห็นรอยอยู่นะครับตาปั๊ม ตาปั๊มก็เลยลงไปอยู่ ด้านล่างของผิวพระนะครับซึ่ง ของทำเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ เท่านี้แคลเซียมขึ้นทั้งองค์นะครับ นี่ครับก็จะขึ้นมามัน ผลึกนะครับก็จะประสานกันบนผิวพระนะครับ นี่ตรงนี้ เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ นี่ตรงนี้กำลังงอกมานะครับ กำลังงอกมา ดูแล้วคล้ายๆแผนที่เลยครับ แต่นี่ก็คือแคลไซต์นะครับแคลคือแคลเซียมนะครับ แคลเซียมแคลไซต์ ตรงนี้เต็มเป็นกระดาน ตรงนี้ถ้าขึ้นกล้องพันเอ็กนี้ มันแน่นอนครับนี่เราแค่ สิบเอ็ดก็ ดูเนื้อหาไปก่อน ดูกายภาพเบื้องต้นนะครับ เนี่ยด้านหลังยังมีหลุมนะครับเป็นหลุมหลุมเทพนะครับ ปากหลุมก็จะเป็นคมๆนะเป็นเม็ดๆ ซึ่งมนุษย์ทำเลียนแบบได้ไหมครับ ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ มาดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็สำคัญนะครับ ขอบข้างก็อย่ามองข้าม ขอบข้างเขาต้องไม่เรียบนะครับ ไม่เรียบตึง ถ้าเรียบเรียบตึงๆนี้ คือเป็นผ้าใหม่อยู่นะครับ ขอบข้างต้องไม่เรียบแล้วก็ต้อง โดยเฉพาะพระสมเด็จที่ออกจากกรุนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ ขอบข้างเขาจะไม่ตรงนะครับ ก็จะ โยกไปเยมานะครับ เกิดจากการบิดตัวของ องค์พระนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแคลไซต์นะครับ แคลเซียม ขึ้นมาเนี่ยงอกขึ้นมา ก็จะมีเนื้อเน่าๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เท่านี้เนื้อหาเป็นเนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับ เนี่ยที่เป็นงอกๆนี่คือปูนนะครับ ปูนงอก เนี่ยจะมีเนื้อเน่าๆนะครับ ขาวๆนี่ก็คือกลายเป็น แคลเซียมนะครับ งอกเป็นแคลเซียม ตรงนี้จะมีหลุมมีโพรงนะครับ มีคราบกรุอยู่ในโพรง หลุมก็สำคัญนะครับ ดูหลุมก็ให้ดูให้เหมือน ปากถ้ำนะครับ ก็จะมี หินงอกหินย้อยนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่ากายภาพแบบนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ จะมีเนื้อเน่าๆไปนะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำภาพปลอมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เขาไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง ทำได้แค่พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงแล้วก็สีสันให้เหมือนคล้ายๆ แต่ทำกายภาพไม่ได้ ทำกายภาพให้เป็นแคลเซียมแคลไซต์ไม่ได้นะครับ แคลเซียมก็เกิดจากกาลเวลา เกิดจากกาลเวลาแล้วก็ สูตรผสมของพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเนื้อหาแบบนี้ครับ ขออภัยที่มือไม่ค่อยนิ่งนะพอดียกขึ้นมาแล้ว หาจุดโฟกัสเขาก็ ไม่มีที่วางครับเลย มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ มาดูอีกด้านครับ เนี่ยก็จะเป็นเม็ดๆนี่ก็เป็นปูนงอกนะครับ ให้เปรียบเทียบได้นะครับเปรียบเทียบกับพระสมเด็จ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับนั่นเขายังขาวอยู่เลยนะครับ มันก็หลายสิบปีแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางกายภาพ ตรงนี้จะมีขี้กูครับอยู่ในหลุม ขี้กูก็เป็นผลึกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับเพราะว่าพระเขา มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างสูงครับ นี่ครับดูปากหลุมนะครับก็จะเป็นเม็ดๆ เป็นคมๆนะครับเป็นเนื้อเป็นปูนงอกครับเป็นชั้นๆ แบบนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เนี่ยจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยครับคือเป็นปูนงอกนะครับ ปูนก็งอกขึ้นมา ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับทัก เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับ ราคาที่จับต้องได้ สำหรับใครที่อยาก ได้ พระสมเด็จ ไว้บูชานะครับขึ้นคอ ที่เนื้อถึงยุคจริงๆนะครับ ที่เราส่องเราส่องให้พิจารณาไปด้วยกันนะครับ จะได้เปรียบเทียบได้ครับ พระปลอมหรือว่าพระใหม่ก็ได้นะครับ ครับในตรงเส้นสุมนะครับ จะกลายเป็นแคลเซียมครับ แคลเซียมนี่ก็จะเป็นมีความเป็นเงานะครับโดนแสงก็จะเป็นเงาเงา มนุษย์ทำไม่ได้นะครับแคลเซียมเกิดจาก การเวลานะครับ เกิดจาก การเวลาแล้วก็ ปูนเปลือกหอย แล้วต้องต้องเป็นสูตรสมเด็จ ครับสูตรของ สมเด็จโตท่านนะครับ เพราะวัดอื่นก็เป็นอีกเนื้ออื่นนะครับ เป็นอีกเนื้ออื่น จะมีความเก่าแต่เนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีแคลเซียมแคลไซต์นั่นก็คือ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จโตนะครับสูตรผสมของพระสมเด็จโต พระร้อยหกสิบ ปีนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนื้อหาจากนิ่งๆเลยนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ เอานี้จะ ขึ้นกล้องกำลังขยายสูงนี่มันเลยครับเนื้อหานี่มันมาก กลายเป็นแคลไซต์ทั้งองค์นะครับ เนื้อหาเป็นเนื้อหาวัดระฆังนะครับองค์นี้ นี่ครับมีมวลสารอยู่ครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคืออะไรนะครับ แต่รู้ว่าเป็นมวลสารแน่ครับเม็ดดำ เนื้อหากลายเป็นแคลเซียมแคลไซต์หมดแล้วครับมัน มวลสารนี่ ต้องเป็นกล้องกำลังขยายนะครับน่าจะเห็นเยอะนะครับ เนี่ยกลายเป็นแคลไซต์หมดแล้ว ถ้าใครอยากไปเช็คก็ แนะนำให้ไปเช็คกับกล้อง กำลังขยายสูงๆนะครับกับ ที่เขาเรียกกันว่าสายวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าเครื่องยังไงก็ไม่หลอกนะครับ ไม่เหมือนคนนะครับคนบางคนก็ ถ้าเราแท้ๆนี่ก็ ไม่ใช่เพื่อนใช่ฝูงก็ตีเคเลยนะครับ หรือไม่นั้นก็ตีเก๊ให้เรา เสียใจเสียกำลังใจนะครับ จะได้ทิ้งพระ หรือไม่ให้เราไม่งั้นก็ให้เราขายถูกๆตีเก๊เพื่อจะให้เราขายถูกๆนะครับ การเล่นพระนะครับจะไปเชื่อ ใครง่ายๆนะครับ เชื่อเครื่องเชื่อ เครื่องยังไงก็ไม่หลอกนะครับ นี่ครับแคลเซียมขาวๆเนี่ย ตรงนี้เขาเป็นเป็นแคลเซียมทั้งองค์เลยนะครับ นี่คือพระเนื้อผงนะครับที่เขา เปลี่ยนแปลงทางกายภาพกลายเป็น แคลเซียมทั้งองค์ ซึ่งพระองค์นี้ครับมีความเนื้อหาสวยงามมากครับ เนื้อแกร่งนี่คือพระเนื้อผงนะครับที่เขา เปลี่ยนแปลงกลางทางกายภาพนะครับ จนแข็งแกร่ง กลายเป็นหินนะครับ พระร้อยกว่าปีครับวัตถุโบราณ ไม่มีทางถูกหรอกครับพระที่ อายุถึงจริงๆนะครับ เราไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ มีก็มีอยู่ ตามนักสะสมนะครับหรือว่าคนที่เขาได้มาจาก <coughs> มรดกตกทอดนะครับแต่ตามตลาดนี่ไม่ค่อยมีนะครับครับ พระเนื้อหาที่ใช่จริงๆนะครับ นี่ตรงหน้าอกครับตรงพระอุระนะครับ ในร่องแขนก็มีคราบกู ให้เห็นอยู่พองามนะครับ คราวนี้ถ้าไม่มีตาปั๊มด้านหลังนี้ ที่เป็นพระวัดระฆังได้เลยนะครับ เพราะเนื้อหาเนื้อหาวัดระฆังพิมพ์ตรงก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะ นี่ครับตรงนี้มีหลุมนะครับ เนี่ยหลุมก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับก็จะเหมือน ปากถ้ำนะครับถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ จะไปแงะจะไปแกะเป็นหินงอกนี้ ไม่มีทางทำไม่ได้ครับ นี่ครับจะมีเนื้อเน่าๆนะครับเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราขายถูกไปก็เหมือนเราด้อยค่านะครับ เพราะพระก็มีต้นทุนมานะครับ ส่วนมากพระที่ ออกจากวัดออกจากกูนะครับ ส่วนมาก ถ้าคนไหนเขา ได้รับมรดกมาแล้วเขาไม่ เก็บรักษาเขาก็ขายต่อมือเลยครับ เขาจะไม่ไปวางขายตาม ตลาดนะครับ ถึงไม่ค่อยมีตามตลาด ถ้าใครคิดจะไปจับตามตลาดนี่ ยากครับ เปอร์เซ็นต์ไม่มี เปอร์เซ็นต์น้อยครับ ส่วนมากเราอยู่ตาม บ้านคนหรือนักสะสม ถ้าเขาไม่เล่นเขาก็ขายต่อต่อมือครับ ไม่มีทางไปขายเล่ขาย ไม่มีทางไปวางขายแน่ นี่ตรงพระพักตร์นะครับ ดูเนื้อหาดิครับ จัดจ้าน ดูแคลเซียมครับขึ้น มีความเป็นเงานะครับ มันเงา เนื้อหาเขาจะมีมิตินะครับ เขาจะไม่เป็นสีเดียวนะครับ จะไม่เป็นโทนสีเดียว เพราะว่าเขาเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ นี่ก็เกิดจากธรรมชาตินะครับ สรรสร้าง ทำได้แค่พิมพ์ตรงนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำ กายภาพความเก่าได้นะครับ เก่าต้องเก่าจากเนื้อนะครับ เก่ามาจากเนื้อในนะครับ ไม่ใช่ไปไป แต่งสีให้เก่าหรือว่าไปคลุก ทำให้สกปรกก็ไม่ แต่เนื้อยังเรียบตึงนี่ก็ไม่ไม่ใช่นะครับ ต้องเก่ามาจากเนื้อใน ตรงนี้มีคราบหนังกระเบนนะครับ ตามตำราครับ ซึ่งคราบหนังกระเบนก็เกิดจากปูนงอกนะครับ ปูนงอกขึ้นมา ส่องให้ดูกันชัดๆนะครับ จะได้พิจารณาไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครดูเป็นเนี่ยยิ่งดีเลยครับ ใครดูเป็นยิ่งดีเลยครับ จะได้ พิจารณาดูนะครับว่า เนื้อหาแบบไหนน่าจะเป็นพระแท้หรือว่าเนื้อหาแบบไหนน่าจะ ไม่ใช่นะครับ ห้าหมื่นบาทไม่แพงนะครับสำหรับพระที่ทัน สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ ถ้าไปซื้อตามตู้ตาม ห้างก็ไม่ต่ำกว่าสามล้านนะครับ พระสมเด็จ แท้ๆนะครับ บางคนก็ไม่แท้ด้วยซ้ำครับ ถ้าใครอยากตรวจก็แนะนำให้ตรวจสายกล้องกำลังขยายสูงนะครับสายวิทยาศาสตร์ บางแก้วก็องค์ละร้อยครับไม่แพง ตรวจเก๋แท้ องค์ละร้อยครับ นี่เส้นซุ้มนะครับ ตอนนี้มีความสวยงามนะครับ สวยงามและสมบูรณ์สมบูรณ์มากครับเอาไง ดูเนื้อหากันครับเนื้อหาความเก่ากัน นี่ครับแคลเซียมจริงๆนะครับ บางทีก็หาจุดโฟกัส ยากครับกล้อง บางทีก็ไม่โฟกัสนะครับบางทีก็โฟกัสให้ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ